ทุกคนมื้อนี้อาหารแลงง่ายคัก ทอดลูกชิ้นกับมันฝรั่งนะคะ เบิ่งพ่อใหญ่นะคะ <laughs> เบิ่งทรงผมค่ะทุก คน
Ja, now we eat köttbullar. สวัสดีครับ FC.
ตลิโตนสาด
Vi eat köttbullar.
ตัวของพ่อใหญ่น่ะจานบักใหญ่เลยค่ะนั่นแหละ
Vi är väldigt trött idag så vi
มื้อนี้ข่อยไข้
have no power to make food.
ค่ะ
We can make på lördag.
ข่อยไข้กลับมาก็นอนเลยค่ะทุกคน ตื่นขึ้นมาก็เลยมาเฮ็ดไส้กรอกสู่พ่อใหญ่เอ้ยเฮ็ดอะทอดลูกชิ้นสู่พ่อใหญ่กิน
Kanske vill ha senap? Nej.
นี่แหละค่ะง่ายๆกินง่ายๆ
But this is not with kanel. <laughs>
วันนี้คันนี้
You take salt? Nej. <coughs> It feel like we are a little förkyld.
ย้อนยกหาซื้อไข่ก็อยู่ที่ทำงานเป็นราคาเคียงหอนมาเนี่ยค่ะเลยกลับบ้านบ่าย 2ไข่อากาศหนาวนะคะลมก็แห้ง Igår, idag jag släng pass två gånger. Mycket blåser.
You can take his car.
Nej, bara inte så lång.
Mm. Jo.
กินส้มเขียวหวานต่อค่ะทุกคน ผมเลยได้กล้วยมาได้กล้วยงามๆแต่ว่าเป็นสินะคะทุกคนก็มีเรื่องเล่าให้ฟังหมู่เจ้าว่าข่อยสิถูกอินเทอร์เน็ตนะตั๋วบ่ <laughs> คืองวดที่ข่อยซื้อลิปสติกบ่ แต่ว่าข้อยส่งอีเมลไปถามเขาแล้วแหละ คือข้อยสั่งชุดสีชมพูแหม ชุดกางเกงขาสั้นกับเสื้อ sport bra แหม ทันได้อยู่ค่ะ นั่นแหละ ข้อยสั่งแต่วันที่ 26 27 นะคะทุกคน อันนี้ก็ มื้อนี้ก็วันที่เท่าใด วันที่ 5 เหรอ นั่นแหละ เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยก็เลยส่งอีเมลไปถามนะคะ ว่าคือนานได้แท้ เบิ่งถ้าอาทิตย์นี้บ่ได้นะ สิเฮ็ดจั่งใด โทรไป <laughs> ส่งไปอีก มื้อนี้ข้อยบ่ออกกำลังกายเลย เพราะข้อยไข้ มื้อวานนี้ข้อยออกหนักนะคะ ข้อยเฮ็ดจานหมุนน่ะ ห้ารอบค่ะทุกคน แล้วบัดนี้ก่อนสินอนอีกทุกคน ก่อนสินอนอีกไปเฮ็ดอีกสองรอบ นั่นแหละ แล้วทั้งเต้นแอโรบิก เมื่อวานนี้ข้อยออกกำลังกายหนักโพด พ่อใหญ่ว่าข้อยหักโหมจนเกินไป แล้วมื้อนี้ข้อยเลยไข้ ที่ไข้ก็เพราะว่าอากาศนี่แหละค่ะ น้ำมูกก็ย้อย แล้วข้อยก็มาถิ่มขยะ เอาขยะพลาสติกอยู่ที่ทำงานน่ะออกมาถิ่ม แล้วลมก็แฮง อากาศหนาวค่ะทุกคน มื้ออื่น ตอนแรกว่าจะลาหยุดอีก มื้อวันพฤหัส ทุกวันพฤหัสนะคะ แต่ว่าพอดีมีออเดอร์มา 30 คน เฮ็ด smörgåstårta นะคะ 30 คนเนี่ย ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์ไว้ ถ้าเรามีอุปกรณ์ไว้แล้ว บ่แม่นอุปกรณ์เนาะ หมายถึงว่าคันข้อยเฮ็ดไส้เฮ็ดหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะคะทุกคน แต่ว่าข้อยบ่ทันได้เฮ็ดไส้ ก็สิบ่ทันได้เฮ็ด คือขนมปังน่ะเบิดนะคะ มื้ออื่นเพื่อนที่ทำงานที่เขาอยู่ในเมืองเขาก็จะเอามานำยามมื้อเช้านะคะ เพราะว่าเราสั่งจากทางร้านใหญ่น่ะ มันจะมาวันศุกร์นะคะ แต่ว่าข้อยจะต้องเฮ็ดให้แล้วมื้ออื่น มื้อนี้ ตอน กำลังจะขึ้นรถ กลับบ้าน หลานชายพ่อใหญ่ฝรั่งก็ ย่างมาพอดีก็เลยได้คุยกัน แกน่ะ ไป ยิมนะคะ ไปออกกำลังกายอยู่ยิมทุกมื้อนะคะ มื้อละชั่วโมง แกคงจะเห็นน่ะ คลิปข้อยออกกำลังกาย แกก็เลยบอกว่า นานาเธอคือบ่มา ออกกำลังกายอยู่ยิม <laughs> ว่าซั่นค่ะ ข้อยเลยว่าบ่อยากอายอันโค้ช ข้อยเลยว่าซี้ แกว่าอยากอายเฮ็ดหยังอยู่นี่ผู้หญิงเข้ามา ผู้หญิงเป็นโค้ชก็เยอะว่าซั่น นั่นแหละ บ่แน่ก็อาจจะไปทำคลิปถ่ายคลิปออกกำลังกายอยู่ยิมก็ได้ค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะ บัดนี้ช่วงที่ข้อยนะบ่ได้ไปทำงาน อีกนะข้อยก็จะเที่ยวไปอันซาวน่านะคะ จานมนน่ะ มันเฮ็ดให้เราเจ็บท้องค่ะทุกคน เจ็บหม้องนี้นะคะ ข้อยก็ว่าดีอยู่เดะ ดีตรงที่เวลามันเซาเจ็บแล้วเรารู้สึกว่ามันเบาแหมทุกคน ข้อยคิดคือจั่งไขมันมันแตกนี่แหละ ให้มันแตกมันสิ ท้องสิละลายไขมันอิหยังซี้น่ะค่ะ แต่ว่าก็ยืดเส้นยืดสายอย่างอื่นไปนำ ค่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งเลา ลงไปเบิ่งอะ ไฟอยู่บ้านเพื่อนบ้านคือ เมื่อก่อนเนี่ยเลาน่ะ เอ้ยเมื่อวานเนี่ย วานคือเมื่อก่อนทุกคนข้อยก็ลืม เลาไปส่งเมื่อวันจันทร์แหมเมื่อก่อนมื้อนี้วันพุธเนาะ เลาไปส่งเพื่อนบ้านอยู่โรงพยาบาลน่ะค่ะคือบ้าน เพื่อนบ้านน่ะผ่าตัดน่ะค่ะทุกคน นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็เลยฝากบ้าน ให้เลาน่ะเที่ยวไป ดังไฟนะคะดังไฟให้บ้านอุ่นแต่ว่าเพิ่นน่ะเทิงใช้ฟืนเทิงใช้ ก้อนเพลเล่อยู่นี่ก็เอิ้นเพลเล่นะคะ แต่ว่ามันก็จะเปลืองไฟกว่าใช้ฟืน มี FC ถามว่า บ้านน่ะคือบ่ใช้ฮีตเตอร์ ฮีตเตอร์ก็มีทุกคน แต่ว่ามันแพง คือจั่งข้อยน่ะเป็นคนบ่รวย <laughs> คนเงินน้อยนะคะ ก็เลยใช้ฟืน เพื่อประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดก็คือเพื่อประหยัดเงินนะคะ ฮีตเตอร์ก็มี แฮ่งบ่เปิดก็จะเปิดเวลาที่หนาวสุดๆจั่งซี้นะคะ แต่ปีนี้น่ะยังบ่เปิดจักเทื่อแต่ปีกายนี่มันหนาวคักนะคะ มีมื้อสองมื้อคือได้บุติดลบ -19 20เลยนะคะบ่ถึงดอก แต่ว่ามันแฮ่งความรู้สึกมันเหมือน 19 20 องศาจั่งซี้ สูงสุด 15 16นี่แหละปีที่แล้ว แต่ว่ามันแฮ่งหนาวแรงแล้วทีนี้เวลาเราเบิ่งพยากรณ์อากาศจั่งซี้ คันแม่น-15 16องศา แล้วบัดนี้มันจะบอกว่าความรู้สึกมันจะเท่ากับ-20องศาจั่งซี้แหมค่ะทุกคนนั่นแหละ ปีกายนี่ก็เปิดฮีตเตอร์ตั้งอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นเดะค่ะ เปิดแต่ว่าแฮ่งบ่เปิดร้อนเดะเพราะว่าก็ดังไฟไปนำจั่งซี้น่ะค่ะ คือแบบว่า ต้องรักษาภายในบ้านเนี่ยที่20องศานะคะ นั่นแหละ หลายคนก็เป็น FC ใหม่ล่ะค่ะ ที่บ่รู้ว่าเป็นหยังคือใช้ฟืนหลายแท้เป็นหยังคือบ่ใช้อันนั้นอันนี้ <laughs> ก็คือบอกล่ะค่ะว่าทุกอย่างจะต้องเฮ็ดแบบให้ประหยัดเงินที่สุดนะคะ นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังมาเว้าให้ทุกคนฟังดอกค่ะมื้อนี้ก็มาบอกมารายงานว่าข้อยไข้ข้อยคิงร้อน ก็เลยบ่ออกกำลังกายนะคะมื้อนี้พักผ่อน แต่ว่าอยู่ที่ทำงานน่ะขี้มูกย้อยเบิดมื้อมาฮอดบ้านน่ะขี้มูกบ่ย้อย <laughs> ค่ะ นั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้มาดามบ้านนอกอ่านนะคะเอาไว้คุยกัน มื้อใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย